สวัสดีครับกับ hill tv ครับนี่เราเล่นเกม Dealer's Life ครับโรงรับจำนำ นั่นเองนะครับก็ด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเล่นกันเลยโอ้ item ต่อเลยเอาไม่ได้ชิ้นเดียวไม่เอา เอาไง กโหลกคริสตัลผลิตในปี 1994 ความหายากของ8เท่าดีหมู่บ้านมูลค่าประมาณ 2,300 คนเดียวพอ แหม พันเดียว จะเอาของเยอะอารัมอาโคบา บาซาผลิตในปี 1760 ซื้อมา 24,000 ไม่ได้มูลค่าจริง 33,000 เอาลูกเต๋า ได้150ดิ ได้6 บาท ถึงกัดเงินยุคกลางโอ้ยร้อน ถึงกัด 79,000เอาเลยเรียกอะไร56,000ดาบ โบราณผลิตในปี531เคยเป็นของคุณพ่อความหายากตำนาน 64,000เหรอ ขอ 54,000ได้ไหม โอเค ผม899โอเคกำไรอยู่ วอเตอร์ซีฮอสผลิตในปี2007ความหายากมหากาพย์ ลงต้นที่2,700อยู่มีไหม เอาสิ เอาสิครับซื้อผมเหรอ สู้แล้วก่อน เชียงเชียนเงินโบราณผลิตในปี 982 เกี่ยวเนื่องจากพระโรมันตะวันออกเคยเป็นของคริสเตียนโรนัลโดเทพโบราณด้วย 740,000ออกเลยแพงเกิน แล้วเจ้าฟิกเกอร์ โควาเชลโรบอทผลิต2018ความหายาก 2003ของเทพมีมาเล่นน่ะ มาสิ เงินเกาหลีปี 1883เข้าหายาก 1,900เอาสิครับ ผมยุคกลางเห็นในปี 1256ความหายากหากาบความแย่มาก 12,000 ขอมือนึงได้ไหม อ้าวซื้อมา10,000เอาเลยเหรอ โอเตอร์สปิริตอินเดอะเชส เกิดปี2014เขาหายากหากาวแย่มาก ขอ10,000มึงอย่ามาโกงกู โลกีตาร์เนี่ยมี1994ผมจะเลือกประตูเมืองบัตเดอร์บูสผลิตในปี917เกี่ยวเนื่องสงครามโลกครั้งที่1 46,000เลยมูลค่าประมาณ46,000เอา30,000ได้ไหม แต่ยังร่วมสะสมผลิตในปี2017เขาหายากของแปลครับแย่มาก โอ้โหเอาเลยเหรอ ขอ50,000ได้ไหม โอ้รู้สิเห็นไหมนี่มันของปลอม สนใจ บอกแล้วครับว่าฉันเพิ่งเข้าเรียนหลักสูตรการโต้ตอบการคืนค่าไอเทมคุณต้องการให้ใช้ทักษะการกู้คืนไหมกับไอเทมของเราหรือไม่ฉันสามารถทำได้ค่อนข้างดี เหรียญทองยุคเรีย2 999ของปลอมด้วย โปสเตอร์ทีมสตาร์ฮอส2ผลิตปี2007ไปเลย กำไร เพิ่งผลิตในปี883ช่างแม่ง โอ้มันซื้อหมดเลยอ่ะ เชิญเชียร์ตกแต่งกับที่แกผลิตในปี784ประมูลเลยของ130,000เหรอ มาเลย เอาสิครับ เอาสิครับ ผมมียอดได้แค่500,000เท่านั้นนะครับ โอ้โห301,000คุ้มแล้ว1,600 10,000 5,000เหรียญทองเก่าในปี1895ไปเลยคุ้มค่าแล้ว นี่อะไรอ่ะ ตกแต่งยุคเก่าในปี1274ความหายากตำนานสภาพแย่ ขอ24,000กัน ไม่ได้24,000โอ้เอาเหรียญทอง ใน2.5ได้ไหมอะ ออนไลน์โหดาบ320,000ไปเลยกำไรมาแล้ว โอเคเอาของปลอมไหม ปืนเก่าแล้วเหรอปืนเก่า683เป็นของโรเจอร์เฟเดอเรอร์นักเทนนิสชาวสวิส 4,000ลองตกใจเล่น คนที่ลึกสะพานโกลเด้นเกตในปี2014ความหายากมูลค่าประมาณ8,800เอาสิ โอ้โหโปสเตอร์เดอะชาร์คในปี2014ราคาพันกว่าบาทเองเหรอ มา209 บาทเอามานี่แหละ Action Figure Coverture Robot ในปี2018หมื่นนึงกำไรมหาศาลเลย รูปอันทองทองแดงผลิตปี1968เราต้องเป็นโรงรับจำนำที่แบบราคาทั้งถูกทั้งแพงสมไป นี่แหละตัวแต่งยุคกลางผลิตในปี1247ตำนานด้วย หมื่นเดียว พันเดียว ชุดเกราะตกแต่งในยุคกลางผลิตในปี1020ความหายากตำนาน 5ถูกไหม ดูก่อน ไม่มีอะไรเลยไปเลย จะลองโคปูบ้าอเมริกันก็75ไม่ได้ไม่ได้12เท่านั้น เราเพิ่งได้รับการโอนเงินสำหรับของบางอย่างที่เราไม่ได้ขายทำอย่างไรดีใครสนเราเก็บเอาไว้เถอะ เขาว่าเก่าแก่ผลิตในปี1630พอหายากหากาภาพดี20,000ได้ไหม รถตู้ผลิตในปี1978ความหายากหากาสภาพแย่มากหมวดหมู่ความบันเทิง โอ้ไม่ได้ไม่ได้55สร้อยข้อมือเงินเก่าผลิตในปี1846เป็นของเวสเอลูนี่ความหายากสภาพดีเครื่องแต่งกาย สอง พอมือหนึ่งเลย ขวานสับ ผลิตในปี 1985 เกี่ยวเนื่องกับคอมมิวนิสต์รัสเซียความหายากหากาพย์ 330,000 ยอมผมมันถาม โมเดลจำลอง Classic Star Battle ผู้รู้สะสมผลิตในปี 1979 ความหายากหากาพย์ 20,000 เอาเลยโอ้โหเพิ่งได้มาแว็บโอเคของราคาพุ่ง โอ้ 30,000 เอง เอาก่อนเลย ของกูเอาของคืนมั่ง โอ้ราคา 12,000 28,000 7,700 เอาละเอ่ยเมืองเก่าใน1683ของโรเจอร์เฟเดอเรอร์ นักนี้ด้วยนะเว้ย เอาโอสุดหรูผลิตในปี 2017 เคยเป็นของเฮริสันฟอร์ด 20,000 โอเคฟุตบอลผลิตในปี 1977 ความหายากของแปลกสภาพแย่มาก แล้วข้อมือเก่าผลิตในปี 1846 เอามา โอ้โหมือของสอง ปลอม ในโหนาฬิกาเงินเก่าแกะในปี 729 เอาเลยเอาอะไรครับ action figure โพลีโคตันผลิตในปี 997 อู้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 โอ้รวยแล้วกู ต่ออบสุดหรู แล้วถ้าข้อมือเก่าผลิตให้ 846 ดาบรุ่นเก่าผลิตในปี 1861 ความหายากสภาพแย่ ไม่ได้ต้อง 3,000 เท่านั้น โปสเตอร์เดอะชาร์ผลิตในปี 1975 เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่ถูกลืมแต่สำคัญความหายากท่านทำไปหรอ โอ้โห สู้อ่ะสู้อ่ะ สู้อ่ะ ตอนนี้กูเนี่ยกูไม่เอาละ กูให้มึงไหม ชุดเกราะยุคกลางผลิตในปี 1284 ความหายากตำนาน ไม่ถึง 40,000 นะ นี่แหละ เจการตกแต่งยุคเรเนซองส์ผลิตในปี 1535 ความหายากาศภาพแย่มาก 2500นี่สะสมผลิตในปี 1993 เกี่ยวเนื่องกับเจ้าพระอังกฤษ ความหายากของแปลก 2,500 อู้รูปปั้นทองแดงยุคเก่าผลิตใน 1220 42 43ไหม เพราะว่าเก่าผลิตปี 1630 ไปเลยของปลอมด้วย เยี่ยมเลยตู้ผลิตในปี 1978 7,500ได้ไหม นี่แหละ Water Nobody Scar ผลิตในปี 2021 เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่ถูกลืมแต่สำคัญภาพหายากมาก 7,400 6,500ได้ไหม โอ้โหชุดเกาะ มาเลย1โอ้เอาไมโครเวฟสุดหรูปี 2001 เลย ไม่ได้เอา 8,000 เดี๋ยวกระตกแต่งยุคเอสองมา 3 ลอร์ดพีทีเมเนอร์สวัสดีฉันชื่อลอร์ดพีทีเมเนอร์ราชาแห่งนักสะสมคุณจะเรียกแบบนั้นก็ได้ ฉันกำลังมองหาของสำหรับกิจกรรมยามว่างอยู่ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะของเล่นวิดีโอเกมเครื่องดนตรีและอื่นๆเป็นต้นฉันจะซื้อแต่ชิ้นเดียวนะเอาไอเทมที่ดีที่สุดออกมาโชว์หน่อย ไม่มีอะไรจะแสดงให้ฉันดูตอนนี้หรอกน่าเสียดายจริงๆฉันจะให้โอกาสคุณเพียงครั้งเดียวที่จะทำให้ฉันทึ่งฉันจะกลับมาเมื่อคุณมีไอเทมที่น่าสนใจมากแสดง ฉัน สเก็ตบอร์ดสำหรับตกแต่งผลิตปี 1983 เกี่ยวเนื่องกับการสมคบคิดของมนุษย์ต่างดาวโบราณเขาเป็นของไมเคิลเฮล ไม่ได้ 1,500ไม่ได้ จะเอาไม่ได้ กล่องเครื่องประดับในโบราณผลิตในปี 5566ความหมายตำนาน 140,000 ชุดน้ากับโบราณประจำชาติเกาหลีผลิตในปี 1991 โอ้ยไม่ได้ของมือหนึ่งมูลค่า 32,000 ไม่เอา33ไม่ได้ 24,000ไง ตำรับของเงินยุคเรเนซองส์ผลิตในปี 1571 เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ที่สุดรูปแต่สำคัญ โอ้โห 74,000เลยเหรอ โอ้โหหกหมื่นหนึ่งนะ ไว้60,000พอ เงินมาเลยซื้อ60,000เอาเลยเหรอ ขอ 78,000นะ นี่อะไร โอ้ยโอ้ย 142,000ไม่ได้ไม่ได้ 160,000เป็นมีบ้ามึงดิมึงขับประมาณมือหนึ่งมึง160,000เนี่ย ผมยิ่งกว่าแสน รูบิคิวผลิตในปี 2018 เคยเป็นของเซอร์เฮนนาวิลเลียม200 200เห็นเรื่องของสูงของแพงแล้วต้องดูอันนั้นด้วย โต๊ะเราเห็นในปี 53 ความหายากตำนาน 77,000เขา 65,000นะ เจอการสะสมยุคกลางในปี 1243 ความหายากตำนาน ไม่ได้ไม่ได้ 25,000ได้ไหม ไม่ได้ สภาพเป็นเกรส 16,000รูปปั้นมังกรยกในปี 2020 เกี่ยวเนื่องกับบูรณะการยุโรปเคยเป็นของเบเนดิกต์คูคาเบอร์แบ็ก อ่านยากมาก ไม่ได้ 10,000เอาสงสารมันหินทองยุคเรียนซองผลิตในปี 1560 ความโลภ 250,000มาเลยกำลังหนอ แหวนทองยุคกลางผลิตในปี 1285 ความหายากมหากาพย์ ขอ42,000ได้ไหม จาก24,000นี่แหละ คันหัว เห็นอยู่เห็นอยู่ เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวฉันเป็นจริงสักหน่อย